กันต่อครับพี่น้อง
ความแค้นแทบคลั่งยังไม่คลาย เพราะภายในใจ มันเจ็บ ถ้ามีโอกาส จะตามไปเก็บ ใจ อักเสบ การรักษา ฉันอยากจะฆ่า ตัดคอ โดยไม่ ต้องรอ เวลา ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อยไม่ได้
มาจับขังกันทำไมเนี่ยฮะ
อ้าวปลอมตัวมาเป็นผู้ชายทำไมล่ะ ไม่โดนตัดหัวก็บุญแล้ว
เออ
อ่ะแล้วมึงเข้ามายังไงเนี่ยไปดิไปดิ
ไม่มามาทำงาน
ทำงานอะไรมึงเป็นศัตรูกูออกไป
อะไรอะผมมาทำงาน
มึงมาทำงานอะไรมึงจะมาช่วยสุริฉันใช่ไหมไอ้บัตรศพกูรู้
คุยให้หน่อย
เดี๋ยวเราจัดการให้
พระองค์ท่านระวังตัวมันจะมาช่วยสุริฉัน
เดี๋ยวก่อน พ่อฤทธิ์ใจเย็นๆ
พะยะค่ะ
นี่พ่อฤทธิ์
พ่อฤทธิ์เหรอ
ใช่
อืมพลฤทธิ์
พอฤทธิ์หนานี่นี่มึงยังตลกกับกูเหรอฮะ
เดี๋ยวก่อนจะไปตีเขาไม่ได้นะ
มึงจะฮะ มึงจะมาช่วยสุริฉันใช่ไหม
พี่เจี๊ยบพี่สาวน้อง
มึงมึงได้ยินไหมเนี่ยเขาบอกตีกูไม่ได้นะ
ตีเขาไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้นายเสือก ไม่ใช่ศัตรูเราแล้ว เราได้รับนายเสือกไว้เป็นทหารของเราไปที่เรียบร้อย
แล้วไปไว้ใจมาได้ไงเอามามันมันเป็นทหารฝ่าบาท
ไว้ใจได้อยู่แล้ว และที่สำคัญนะในเสือกเนี่ยไม่ได้เป็นทหารธรรมดาทั่วไปด้วยเขามียศ เป็นถึง พระพี่เมียเสือกเราแล้ว เชิญพระพี่เมียเสือกได้เลย เสือกให้เต็มที่เลยนะ
ยศไม่น่า ยศไม่น่าภูมิใจเลย
ทำให้สำเร็จนะเธอเสือก
สุริชาน
พี่เสือก
สุริชาน
พี่เสือกจริงๆด้วย
สุริชาน
ใช่ฉันเองพี่เสือกพี่บอกนะว่าพี่จะมาช่วยฉันออกไปจากที่นี่ใช่ไหมไปพี่ฉันพร้อมแล้ว
แต่ ไม่ได้
อ้าว
เอ็งแต่งตัวสวยซะแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
เป็นเมียกูเหอะ
ไม่ได้
เออรู้แล้วว่าไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ย องค์นรสิงห์หน้าปานใช้พี่มาเป็นพ่อสื่อบอกรักให้เองเนี่ยเป็นรักกับเขาให้ได้
แล้วพี่ก็ช่วยเขาเหรอนะ
เออ
พี่เสือก
ทำไมอ่ะ
พี่ทำแบบนี้พี่ไม่รักฉันแล้วหรือยังไง
เอารักสิวะ
พี่รักฉันอยู่ใช่ไหม
อืม
ฉันถามพี่จริงนะ
อืม
ว่าพี่อยากได้ฉันเป็นเมียหรือเปล่า
อยาก
ถ้าพี่อยากได้ฉันเป็นเมียพี่จะต้องไปฆ่านรสิงห์หน้าปานให้ฉัน
แล้วถ้ากูฆ่ามันตายได้ล่ะ
ฉันไม่ยอมเป็นเมียพี่เลย
ตกลง
อืม
เจอกูแน่
ฉันพูดจริงๆฆ่ามันให้ตายเลยนะ
รับมาเป็นทหารนะเนี่ยฝ่าบาท
แทงให้
ทั้งๆที่มันก็เคยจะลอบฆ่าฝ่าบาทนะพระองค์ท่าน
ไว้ใจได้อยู่แล้วทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะ
อย่าอยู่เลยมึง
มันไว้ใจไม่ได้
ไม่รู้อะไรเลย
ตายซะเถอะ
คนประเภทนี้เชื่อผม
อย่าพูด
ตายไอ้ ชั่ว
เอ้า
อะไร
มันจะฆ่าพระองค์ไม่ยังมันจะเอามีดมาข้างหลังกูเห็นกับตา
ตีเขาทำไมเนี่ย เดี๋ยว
อย่ามึงจะมา
อะไรนะจะเอามีดฟันเรา
มันเอามีดมาข้างหลังมึงไอ้ชั่วไอ้ชั่วไอ้ชั่ว
ไม่เห็นมีมีดเลยสักเล่ม
มองท่านเห็นจริงๆพี่ค่ะ
นี่ใส่ร้ายกันขนาดนี้เลย
เห็นกับตาเลย
เห็นไหมหน้าเขาซื่อบื้อจะตาย
หน้าซื่ออย่างเดียวไม่บื้อ
เห็นไหม
ซื่ออย่างเดียว
หน้าก็ดูซื่อเนี่ยดูโง่จะตายไป
ซื่ออย่างเดียวไม่ถึงกับโง่หรอก
ไม่กล้าทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วนี่ใส่ร้ายอิจฉาที่เขามียศเป็นพระพี่เมียเสือกเราแล้วใช่ไหม
หม่อมฉันเห็น หม่อมฉันไม่ได้อิจฉาหม่อมฉันรักพระองค์ท่านกลัวพระองค์ท่านจะตกอยู่ในอันตราย
ไร้สาระ
อยากจะด่าหม่อมฉันเลยไหมไม่ยังไม่ดังเลยเนี่ย
ขอบใจมากโอ้โหดี ดีจริงๆเลยนี่เป็น เป็นแค่ทหารนะเนี่ย ทำไมดีขนาดนี้เนี่ยพระพี่เมียเป็นยังไงบ้างเข้าไปคุยกับสุริชันหรือยัง
ไปบอกกับสุริชันแล้ว
ได้แต่ สุริชันว่าไงบ้าง
มันบอกว่า
ว่าไงแต่งงานหรือเปล่า
ตกลง มันบอกมันบอกว่าตกลง
อะไรนะ สุริชันบอกตกลงเหรอ
ใช่
บอกยังไงนะ
ตกลง
คนที่ไหนเนี่ย
เออ
ไป
อ่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปถามอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
กูนั่น
เพื่อความแน่ใจเราจะได้จัดงานแต่งงานกับสุริชันเลย
ไอ้ชั่ว ฝ่าบาทฝ่าบาทพระองค์ท่านจะทำแล้วนี่
ถึงเลยเพื่อนได้ โอ๊ย
เฮ้ยโอ๊ย
โอ๊ยมึงตีมือเขาเลย ไง
พอแล้วพระพี่เมียไม่เป็นไร นิดนิดหน่อยหน่อยนะ
เร็วเหลือเกิน ชาติหมา
พอ
เสียชาน
พอแล้วพอแล้ว
เลี้ยงเสียเข้าสุก
อย่าไปว่าเขาไม่เป็นไร
จันทาน เหลือขอ หากินไส้
อย่างนี้แหละทหารเก่ารู้มากก็อย่างเงี้ย
เหลวยันเล็บ
เขาเอามือมาขวางเองกูจะตีมึงอ่ะ
อืมนี่มึงดูสิเนี่ยมึงดูสิเนี่ย มันกระเด้งก็ไม่บอก
ไหนบอกว่าซื่ออย่างเดียวไม่โง่ไง โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลย
ไปเชิญ
แต่แล้วก็ไปถามแยกไปนู่นเลยไป
จะไปไว้ใจมันฝ่าบาท
อยู่ด้วยกันไม่ได้เลย โอ้โห พี่เมียนึกเลยนะอยากได้อะไร
ได้เลย
เดี๋ยวเรา ถามสุริฉันถ้าสุริฉันตอบตกลงแต่งงาน
พระเจ้าค่ะ
ขอได้เลย
ได้เลย เจอกูแน่ กูจะแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเดี๋ยวมึงคอยดู
สุริฉัน
คนอย่างมึงอยู่ได้
เฮ้ย
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรมาดูพระเจ้าค่ะ
จะมาดูอะไรแล้ว
ดูสุริชัน
ไปรอข้างนอกนู่นไป
เชิญ
ขออยู่แค่สองคนก่อน
เชิญ
ไป ยืนข้างนอกแล้วก็นึกเลยอยากได้อะไร